ด้วยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มีการสำรวจข้อมูลความต้องการ อุปกรณ์ช่วยคนพิการประเภทต่างๆ เช่น รถเข็นนั่งวีลแชร์ เครื่องช่วยฟัง เตียงผู้ป่วย รถสามล้อชนิดมือโยก ไม้เท้าขาว เป็นต้นค่ะ สำหรับคนพิการที่ขาดแคลนและยากไร้ มีความจำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน หรือดำเนินกิจกรรมทางสังคม ซึ่งกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะดำเนินการพิจารณาจัดหาเพื่อสนับสนุนตามลำดับต่อไปค่ะ สำหรับคนพิการในเขตเทศบาลเมืองลัดหลวงท่านใด ต้องการยื่นคำขอความต้องการรับอุปกรณ์ช่วยคนพิการ โปรดเตรียมเอกสารดังนี้ค่ะ 1. แบบคำขอความต้องการรับอุปกรณ์ช่วยคนพิการ 2. บัตรประจำตัวประชาชน 3. ทะเบียนบ้าน 4. บัตรประจำตัวคนพิการ โดยเอกสารต้องเป็นเอกสารที่ยังไม่หมดอายุ และกรณีมีผู้ยื่นคำขอแทน ผู้ยื่นคำขอแทนต้องนำบัตรประชาชน และทะเบียนบ้านของผู้ยื่นคำขอแทนมาด้วยนะคะ ยื่นคำขอความต้องการรับอุปกรณ์ช่วยคนพิการได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ณ กองสวัสดิการสังคม ชั้น 4 สำนักงานเทศบาลเมืองลัดหลวง ในวันและเวลาราชการค่ะ มีข้อสงสัยติดต่อสอบถามเพิ่มเติม กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองลัดหลวง โทร 02 464 4337-9 ต่อ 405 ในวันและเวลาราชการค่ะ ทั้งนี้การพิจารณาของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะ